ด้วย แล้วพี่ถามว่าในในท่ามกลางสถานการณ์แบบเนี้ย ข้าวยากหมากแพงแบบเนี้ย มันจะมีธุรกิจอะไรอ่ะที่ทำให้เราทำง่ายขนาดนี้ถูกไหมแค่ไปขายก็บอกเพื่อนว่าอ่ะวันเนี้ยเราต้องซื้อกินซื้อใช้อยู่แล้วจะดีกว่าไหมถ้าเราเปลี่ยนที่จ่ายที่อื่นมาซื้อที่นี่แล้วเราได้ธุรกิจด้วย เราก็ไปบอกอีกคนที่อยากทำธุรกิจด้วยเหมือนเราให้ทำเหมือนเราแบบเนี้ยก๊อปปี้กันไปแบบเนี้ยค่ะ มันยากตรงไหนอ่ะพี่ปุ้ยมองว่ามันไม่ยากเลย ก็เริ่มจากขายได้ใช่ไหมขายปลีกก็ได้กำไรละค่าแนะนำก็ได้สามสิบเปอร์เซ็นต์คุณเป็นตำแหน่ง X คุณก็ได้สองชั้น ชั้นลูกกับชั้นหลาน ลูกก็ได้สามสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมคะหลานซื้อเราก็ได้อีกสิบเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าเป็นซุปตำแหน่งเล็กคุณก็จะได้แค่ชั้นเดียวก็คือชั้นลูก หลังจากนั้นโบนัสค่าปั้นดาวใช่ไหมคะค่าปั้นดาวเกิดจากอะไรวันนี้เราสปอนเซอร์คนมาหนึ่งคนใช่ไหมถือว่าเป็นลูก ให้ลูกไปแนะนำสองคน เหมือนที่เราทำอะค่ะ เราปิด X แล้วให้หาซ้ายหนึ่งคนขวาหนึ่งคน เราก็จะได้ค่าแนะนำชั้นลูก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สามพัน คะแนนคนแรกข้างซ้ายเราได้เก้าร้อยข้างขวาเราได้เก้าร้อยเท่ากับว่าวันนี้เราได้ค่าแนะนำ หนึ่งพันแปดร้อย คุณก็แค่ไปบอกลูกของคุณให้ทำตามคุณเลย ไปหาคนสองคนค่ะ พอเรามีซ้ายกับขวาแล้วเนี่ยเราจะมีตำแหน่งเป็นดาว เราก็ให้ลูกอะค่ะปิด X หลังจากนั้นไปมีซ้ายมีขวาปิด X เหมือนกันให้ลูกเราเป็นดาว ถ้าเราสอนลูกเราให้เป็นดาวได้เราจะได้ค่าคอมมิชชั่น หนึ่งพันแปดร้อย บาทเขาเรียกว่าค่าปั้นดาว คุณมุกนึกออกไหม?